สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alchemy Star นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ลุงก็จะมาไกด์เรื่องการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครครับทุกคน เอาละครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับเกม Alchemy Star นี้นะครับ
暇なの？あなたと私って
พี่ลุงจะไล่เลียงนะครับการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครนะครับตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่เราทำได้นะ
歩調が合うのね。
เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่า อันนี้จะเป็นไกด์สำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นกลางๆ advance นะซึ่ง ในช่วงแรกๆเนี่ย เราจะยังไม่สามารถ ปลดล็อก อะไรหลายๆอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราค่อยๆไปด้วยกันนะครับอย่างช้าๆเอาละครับพี่ลุงจะยกตัวอย่างจาก ตัวละครที่เป็นเลเวล1นะ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับเราจะสามารถเพิ่ม ความแข็งแกร่งนะครับกับตัวละครได้นะครับ โดยที่ในช่วงแรกๆที่เราเล่นนะ เราอาจจะยังไม่ต้อง ซีเรียสเรื่องการเพิ่มความแข็งแกร่งมากเกินไปนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเล่นไปในระดับหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มตันนะครับจะเริ่มฆ่าบอสไม่ได้แล้วก็จะเริ่มฆ่า monster ได้ยากขึ้นนะครับจนถึงตอนนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราควรจะเสริมความแข็งแกร่งของตัวละครให้มากขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครได้หลายๆช่องทางนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเลเวลนะครับโดยตรงของตัวละครนะครับเกมนี้เนี่ยเราเอาตัวละครเนี่ย เข้าไปเก็บเลเวลนะครับหรือเข้าไปลุยด่านเนี่ยไม่ได้ EXP นะครับเราจะต้องเข้าไป สู้ในด่านต่างๆนะครับรวมถึงด่านที่เก็บ EXP โดยเฉพาะนะครับซึ่ง EXP ในเกมนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น หลายๆแบบนะครับจะมี EXP แบบ ขั้น ห่วยสุดก็คือพี่ลุงเรียกว่า EXP ก้อนเล็กแล้วกันนะกับ EXP ก้อนกลางนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบไร้ธาตุ กับแบบ มีธาตุนะครับแบบไร้ธาตุเนี่ยก็คือ จะได้ EXP โดยทั่วๆไปนะครับเห็นไหมครับก้อนละ100เห็นไหมก้อนเล็กนี่คือก้อนละ100นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเป็นแบบไร้ธาตุก้อนกลางนะครับจะได้ EXP ก้อนละ500นะครับ ทีนี้ EXP นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงธาตุกับตัวละครของเรานะครับ ก้อนเล็กนะครับ ที่เป็นธาตุเดียวกันกับตัวละครนะครับ จะได้ EXP บวกเพิ่มขึ้น 50% นะครับ ก้อนหนึ่งจาก EXP 100 นะครับ ก็จะได้ 150 นะครับ EXP นะ ส่วนก้อนกลางนะครับ จะได้ 750 EXP นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าอยากเก็บ EXP ไวๆนะครับ ก็ พยายามฟาร์ม EXP ที่เป็น EXP ให้ตรงธาตุนะครับ ก็จะช่วยเก็บเลเวลตัวละครได้ไวขึ้น โดยใช้ก้อน EXP น้อยลงนะครับ แล้วก็การเพิ่ม ก้อน EXP ไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เลเวลเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ พอเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับ พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น และพลังชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในการเพิ่ม EXP นะครับ ตัวละครเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับจำเป็นจะต้องใช้ก้อน EXP นี้กับ เงินในเกมนะครับ พี่ลุงลองอัพให้ดูก่อนแล้วกันนะ เงินในเกมเนี่ย ก็จะได้เงินในเกมนะครับ ก็คืออันนี้นะไนเทียมนะครับ ก็จะได้จาก map ต่างๆที่เราไปลงนะครับ ส่วน EXP นะครับ เราก็จะได้จาก map ทั่วๆไปนี่คืออย่างแรกนะ อย่างที่2นะครับ ก็คือเราสามารถ หา EXP ตัวนี้นะครับ ได้จาก map ทรัพยากรนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะ เราต้องเล่นเพื่อปลดล็อกมันไปก่อนนะครับ ซึ่ง EXP นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น dungeon สำหรับฟาร์ม EXP นะ วัตถุดิบอัปเกรด Aurorian นะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ในนี้ก็จะแบ่งออกเป็นธาตุต่างๆนะ ก็จะมี EXP ธาตุน้ำนะครับ EXP ธาตุไฟ EXP ธาตุไม้ แล้วก็ EXP ธาตุสายฟ้านะครับ โดยที่ เราสามารถฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ dungeon เนี่ยมันจะมี dungeon ตั้งแต่แบบ dungeon level 1 dungeon level 2แล้วก็ dungeon level 3 4 5นะครับ ซึ่ง dungeon level 1เขาก็จะบอกอยู่ว่าเลเวลที่แนะนำก็คือเลเวล1เราเข้าได้เลยนะครับ dungeon level 10เนี่ยเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนเราถึงจะปลดล็อกได้นะเราต้องปลดล็อกสะพานของยานให้เป็นเลเวล2ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อก dungeon นี้ได้ แล้วก็แนะนำให้มี ออโรเลียนเนี่ยเลเวล20นะถึงจะพอลุยไหวแบบฟาร์มได้แบบสบายๆนะครับ ซึ่ง ยิ่ง dungeon level สูงนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ EXP ก้อนกลางเนี่ย เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ EXP ก้อนเล็กเนี่ยก็เยอะขึ้นด้วยเนี่ย มีข้อมูลศัตรูให้ดูนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะเป็นธาตุอะไรนะครับ เราก็เตรียมตัวได้เลยว่าเราจะต้องเจอกับตัวธาตุอะไรบ้าง monster ธาตุอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Carrier เจ้า Carrier เนี่ย เราจะมีสิทธิ์ใช้นะครับ วันละ 5 ครั้งนะ แล้วเดี๋ยวมันจะ reset นะครับ ซึ่ง Carrier เนี่ย เรา ใช้ครั้งหนึ่งนะครับ จะทำให้เราได้รับทรัพยากรนะครับเป็น 2 เท่า แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะใช้ Energy เป็น 2 เท่าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง เจ้า Carrier นี้เนี่ยทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มนั่นเอง นะครับ แทนที่เราจะต้องฟาร์ม สมมุติว่าพี่ลุงอยากจะฟาร์ม EXP ใช่ไหมครับ ธาตุสายฟ้าเลเวล2ใช่ไหมพี่ลุงอยากจะฟาร์มสัก 9 ครั้ง นะครับ อาจจะฟาร์มสัก 8 ครั้ง ใช่ไหมครับ คือ 8 ครั้ง ใช้ EXP ไปทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ พี่ลุงจะใช้ปริซึมไปทั้งหมด 120 นะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ลุงเปิด Carrier นะครับ จาก 8 ครั้งก็จะเหลือแค่ 4 ครั้ง นะครับ โดยที่ใช้ตัวปริซึมไปเท่าเดิม แล้วก็ได้ไอเทมมาคูณ 2 พูดง่ายๆก็คือมันลดระยะเวลาในการลงด่านของเราลงนะครับทำให้เราเนี่ย จบเกมได้ไวขึ้นนั่นเอง แทนที่ต้องอยู่ในเกม 8 ครั้ง 8 รอบก็เหลือแค่ 4 รอบ นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะ อันที่2นะครับ อันที่2ก็คือการเลื่อนขั้นนะครับ การเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดตัวละครเนี่ยเลเวลจนเต็มแล้วนะครับ อย่างขั้นแรกนะครับ เราต้องอัปเกรดตัวละครให้มีเลเวล 30 นะครับ แล้วก็ใช้ไอเทมพิเศษในการอัปเกรดตัวละครสายธาตุนั้นๆนะครับ มาเป็นตัวช่วยในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีไอเทมพิเศษเพิ่มขึ้นนะ พอเรา ทำการเลื่อนขั้นนะครับ หรือว่าปลุกพลังเพิ่มแล้วนะครับ เราจะได้ตัว X เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับ ว่าการปลุกพลังเนี่ยทำให้เราได้อะไรมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การปลุกพลังเนี่ยหรือการเลื่อนขั้นนะครับ จะทำให้ level limit ของเรานะครับ เพิ่มขึ้น 10 เลเวลนะครับ จากเลเวล 30 นะครับ เป็นสูงสุดเลเวล 40 ซึ่งการเลื่อนขั้นตัวละครเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย reset level ลงไปเป็นเลเวล 1 ใหม่นะครับ แต่การเป็นเลเวล 1 ใหม่เนี่ยคือมี status มากกว่าเดิมนะครับ มี status มากกว่าเดิม แล้วพอเราอัพไปเลเวล 40 ก็จะได้ status เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ <coughs> แล้วก็ จะสามารถปลดล็อก skill อุปกรณ์นะครับ หรือว่า skill Equipment ของแต่ละตัวขึ้นมาได้นะ ซึ่ง การที่เราจะฟาร์มไอเทมนี้นะครับ เราก็กดลงไปที่ไอเทมนะครับ แล้วก็ ดูได้เลยนะครับ จะมีด่านที่ drop ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ ด่านที่ drop นะครับจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือ drop ปกติกับเปอร์เซ็นต์ drop ขนาดกลาง นะครับ เดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูแบบ drop ปกติก่อนคือ2-15กับ2-4นะครับเราไป2-15ก่อน การ drop แบบปกตินะครับจะเป็นการการันตีว่า เราจะได้ไอเทมนี้เป็นชิ้นเลย นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ชัวร์ 100% นะครับ เพราะว่าอัตราการ drop เนี่ยคือ drop แบบปกติ นะ ในบางเท่าที่พี่ลุงฟาร์มมานะครับฟาร์มไปสัก20รอบ อาจจะมีบางรอบที่เราไม่ได้ไอเทมตัวนี้นะครับแต่เราจะไปได้แต่อาจจะเป็นตัวอื่น drop ออกมาแทน นะครับซึ่งไอเทมทุกอย่างนี้นะครับจะเป็นการสุ่ม drop นะ ในการจบรอบ การฟาร์ม1รอบเนี่ยไม่ได้แปลว่าไอเทมทุกอย่างเนี่ยจะ drop มาหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าจะสุ่ม drop นะครับจะมีไอเทมที่ drop เป็นประจำอยู่ก็คืออย่างเงินนะครับอันนี้ drop เป็นประจำอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ EXP ตรงนี้นะครับ drop เป็นประจำนะครับสมุด EXP นี้ drop เป็นประจำนะครับ ส่วนไอเทมพวกนี้นะครับนี่ที่มีคำว่า drop ปกติสูงมาก แล้วก็สูงมากเนี่ยจะสุ่ม drop ออกมานะครับ ซึ่งอัตราการ drop ปกติเนี่ย ก็คือ ได้ค่อนข้างจะไม่ได้บ่อยมากแต่ก็คือโอเคแหละ ส่วนอันนี้นะครับ กล่องเสบียงสีเหลืองเนี่ย เป็นไอเทมที่เราจะมีโอกาสได้เยอะนะครับแต่ว่ากล่องเสบียงสีเหลืองเนี่ยพอเราได้มาแล้วใช่ไหมครับได้เป็นกล่องมาแล้วนะกล่องนี้นะครับก็จะเปิดออกมานะครับได้รับอุปกรณ์การเลื่อนขั้นของตัวละครเนี่ย ซึ่งเป็นสุ่มอุปกรณ์การเลื่อนขั้น3แบบอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่ลุงจะพาไปดูอีกรอบนึงนะว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันจะ drop อะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกด่านหนึ่งก่อนละกัน นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ ไอเทมอันเนี้ยชัวร์ๆนะครับก็มาฟาร์มด่านนี้แต่โอกาส drop ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้เราไปดู2-4นะครับ ที่เขาบอกเมื่อกี้นี้ว่า โอกาส drop มีเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับไอโอกาส drop ที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นเนี่ยมันมาจากการ drop ในไอเทมกล่องเสบียงตรงนี้นะครับ นะยังจำกันได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวพี่ลุงย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ
おかえりなさい。
ในด่าน เห็นไหมครับว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ขนาดกลางเห็นไหมครับ ไอเทมตะกอนเหลือบธาตุสายฟ้านะ 2-4 นะครับ เปอร์เซ็นต์ขนาดกลางเนี่ยจะเห็นเลยว่า ตัวที่ drop เป็นไอเทมปกตินะครับ ในด่านนี้นะ ไม่มีตะกอนเหลือบธาตุสายฟ้านะครับ ตะกอนเหลือบธาตุสายฟ้าที่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ drop ระดับกลางเนี่ยคือ จะสุ่มได้จากการเปิดกล่องเสบียงสีเหลืองอันนี้ เพราะงั้นก็ถ้าฟาร์มด่านนี้นะครับ ก็จะได้กล่องเสบียงสีเหลืองเนี่ย บ่อยมาก แล้วในกล่องเสบียงสีเหลืองเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วเนี่ย ก็จะสุ่ม เป็นไอเทมในการเลื่อนขั้นธาตุสายฟ้าออกมาอีกทีหนึ่ง
おかえりなさい。
นะครับเดี๋ยวพี่ลุง
あんまり無理しないで。
เปิดให้ดูแล้วกันนะ อันนี้นะครับคือกล่องเสบียงสีเหลืองธาตุสายฟ้านะครับ พอกดใช้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับว่าจะสุ่ม drop ตะกอนเหลือบธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็สุ่ม drop เศษคริสตัลธาตุสายฟ้า แล้วก็สุ่ม drop potion ธาตุสายฟ้านะครับสามอันนี้ นะครับ จะสุ่ม drop อันใดอันหนึ่งนะครับ ในการเปิดใช้แต่ละอันนะครับ ก็แปลว่า คือถ้าเกิดว่าเราเล่นทีมสายฟ้าล้วนนะครับ การฟาร์มกล่อง ออเดอร์สีเหลือง อาจจะได้ประโยชน์กว่า เพราะว่า บางตัวก็ใช้ตะกอนเหลือบนะครับ บางตัวก็ใช้เศษคริสตัล บางตัวก็ใช้ potion ธาตุสายฟ้าในการเลื่อนขั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะเล่นทีมธาตุสายฟ้าล้วน ฟาร์มอันเนี้ย ก็จะได้ครบทุกอัน แล้วก็ได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ค่อยๆไปฟาร์มแบบ ด่านแรกที่อัตราการ drop มันน้อยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะอัพแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ และเราจะไม่เล่นธาตุนี้อีกแล้วนะครับ ก็อาจจะ ไม่เหมาะในการฟาร์มด่านที่ drop กล่องออเดอร์สีเหลืองนะ อาจจะต้องไปฟาร์มด่านที่ drop อุปกรณ์นั้นๆ ชัวร์ๆไปเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะ จากที่พี่ลุงลองฟาร์มมานะครับ โอเค หลังจากการเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการเลื่อนขั้นเนี่ย เราเลื่อนขั้นได้เรื่อยๆ นะครับหลังจากที่เราเลื่อนขั้น มาแล้วขั้นหนึ่ง อันนี้พี่ลุงเลื่อนขั้นมาแล้วขั้นหนึ่งใช่ไหมครับ จะปลุกพลังครั้งที่2นะครับ ก็ต้องให้เลเวลเต็มนะครับ เงื่อนไขเดิม นะครับ แล้วก็ไปหาของหาไอเทมเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถดูได้ด้วยนะครับ ว่าการเลื่อนขั้นครั้งที่ 2 จะได้อะไร ซึ่งการเลื่อนขั้นครั้งที่2นะครับ เราก็จะได้ level limit เพิ่มขึ้นอีก 10 เลเวลนะครับ และ อัปเกรด skill ใช้งานนะครับนี่ skill ใช้งานของเราก็คือ Active Skill นะ อัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นไง แปลว่าการเลื่อนขั้นครั้งที่2นะครับ จะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ เอาละครับหลังจากที่เราเลื่อนขั้นครั้งแรกแล้วนะครับ เราจะปลดล็อก ช่องอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ย อัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยแต่ก่อนที่พี่ลุงจะไปอธิบายเรื่องอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวพี่ลุงมาอธิบายเรื่องพัฒนาการก่อนนะครับ ในเกมนี้นะครับเราสามารถ อัปเกรดนะครับหรือเพิ่มพัฒนาการของตัวละครได้นะครับด้วยการอัพดาวนะครับ อัพดาวตรงนี้เราก็จะได้ status เพิ่มขึ้นในแต่ละจุดนะที่เขากำหนดไว้ นะครับวัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับก็คืออันนี้นะครับ Heartstone นะครับ ซึ่ง Heartstone เนี่ยเราจะได้มาจากการอัญเชิญออโรเลียน นะครับพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเราอัญเชิญมากเราก็ยิ่งได้ Heartstone มากเพราะงั้นเนี่ยมันแปลว่า Heartstone เนี่ยมีขีดจำกัดนะครับสำหรับสายฟรีนะครับจะอัปเกรดตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งหรือตัวใดหรือตัวไหนนะครับก็คิดดีๆแล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมีบางจุดนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้เศษตัวละครในการอัปเกรด นะครับ เศษตัวละครนะครับที่ในเกม Alchemy Star เรียกว่า Soul Ember นะของ Gabriel นะครับ ซึ่งเศษตัวละครหรือว่า Soul Ember นี่หาได้จากไหนก็หาได้จากการเปิดกาชาครับแล้วได้ตัวเดิมซ้ำครับผม พอได้ตัวเดิมซ้ำนะครับเราก็จะได้ Soul Ember ของตัวนั้นๆมานะครับทำให้เรามาเพิ่มพัฒนาการตรงนี้ได้นะ ซึ่งการเพิ่มพัฒนาการตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราได้รับการอัปเกรด พิเศษเช่น จุดนี้นะครับจะเพิ่ม การเสริมพลัง skill นะครับ Active Skill ของกาเบรีเอลเพิ่มขึ้นนะครับเป็นไงเจ๋งไหมครับทุกคน แล้วก็การอัปเกรดแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้ดาวนะครับ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ลุงอัปเกรดตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะ พออัพไปแล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่บอกว่าเปลี่ยน skill ใช้งานเป็น skill จู่โจมเปิดฉาก ซึ่งพร้อมใช้ได้ทันทีเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมันแปลว่า ปกติแล้วนะครับ skill ของกาบิเอลเนี่ยจะต้องใช้ cooldown ประมาณ 2-3 turn ถึงจะเริ่มใช้ skill ได้นะครับ อันนี้จะทำให้ skill เนี่ย พร้อมใช้ทันทีเมื่อเริ่มต่อสู้เลยก็คือ turn แรกเราใช้ได้เลยนะครับเป็นไงครับเจ๋งไหม อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ช่วยตัวให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นนะอันต่อไปก็จะเพิ่มพลังชีวิตนะครับเพิ่มพลังป้องกัน นะครับแล้วก็เพิ่ม Active Skill นะครับเสริมการใช้งาน Active Skill เพิ่มขึ้นอีก นะครับเพราะงั้นอันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครได้แต่ว่าอาจจะต้องคิดนิดนึงว่า ควรจะอัปเกรดหรือเปล่าตัวไหนถ้าเกิดว่าเราจะไม่ปั้นแบบจริงจังก็อย่าไปกดอัปเกรดพัฒนาการนะครับ เอาละครับ อีกอันนึงนะครับก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้เนี่ยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำการเลื่อนขั้นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เราจะปลดล็อกอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะ อุปกรณ์ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถอัปเกรด อุปกรณ์ได้นะครับ การอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ความสามารถเป็นเท่านี้นะเห็นไหมครับ แล้วก็ skill ของอุปกรณ์เป็นเท่านี้นะครับ พอเราอัปเกรดไปนะครับ เห็นไหมครับว่า Attack เราเพิ่มขึ้นนะครับ Defense เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ HP เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้อัปเกรดนะ จะต่างกันไปตามแต่ละตัวละครนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าแตกต่างกันนะครับ อย่างกาเบรีเอลเนี่ยใช้หินรัตติกาลสีขาวนะครับ แต่สิ่งที่ทุกตัวต้องใช้นะครับก็คือ supply นะ supply เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มได้ใน resource นะครับ ใน map resource ซึ่ง map resource เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกๆนะครับ เราจะยังปลดล็อกมาเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูนะครับ ใน map resource ก็คือ map ทรัพยากรนะครับ ตรงนี้นะครับ วัตถุดิบอุปกรณ์นะครับ เราต้องเล่นให้ผ่านเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าพี่ลุงจำไม่ผิดน่าจะต้องผ่าน episode 4 หรือ
このダンジョンでは
episode 5 นี่แหละนะครับ
体調の変更ができるよ。
พอผ่านมาแล้วเนี่ยเราถึงจะปลดล็อกตรงนี้ขึ้นมานะแล้วเราถึงจะมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ
しっかり準備してちょうだいね。
เห็นไหมครับว่า ใน map นี้เนี่ยจะ drop supply นะครับ แล้วก็ drop กล่องเสบียงพันธมิตร นะครับ ซึ่งการฟาร์มเนี่ยเราก็จะต้องใช้ ปริซึมในการฟาร์มนะครับ คือเกมนี้ใช้ปริซึมหมดเลยนะ ซึ่งปริซึมที่มีเนี่ยให้น้อยมากนะครับ วิธีการเพิ่มปริซึมหรือว่ารับปริซึมเพิ่มนะครับ ก็มีอยู่ในคลิปอื่นแล้วนะครับ โอเคครับณตอนนี้นะ การอัปเกรดเลเวลของตัวละครนะครับ
おかえりなさい。
ก็ครบ
あんまり無理しないで。
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถามว่าการอัปเกรดจะได้อะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูนะ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ เราจะได้ EXP เพิ่มใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเลเวล3แล้วนะ เลเวล3เนี่ยทำให้ได้รับ นอกจาก status จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ความสามารถในการใช้ skill ก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับพี่ลุงพามาดูนะครับ อันนี้เป็นเลเวล2นะ เลเวล2นะครับ พอเราอัปเกรดเพิ่มขึ้นจากเลเวล2ไปนะครับ จะทำให้เราได้รับ ความสามารถของ Chain Skill นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับของ Vice เนี่ย จะทำให้การอัตราล็อกเป้าหมาย1 stack ทุกครั้งเนี่ย เพิ่ม stack damage เป็น 1.3% นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ย stack damage คือ 1% นะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ skill นะตอนแรกตอนนี้นะ พออัปเกรดปุ๊บ stack จะเพิ่มขึ้นเป็น 1.3 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สิ่งของที่ต้องใช้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ และที่สำคัญก็คือ supply นะครับ ซึ่ง supply เนี่ยใช้เยอะมากเห็นไหมครับพออัพเป็นเลเวล3เนี่ยคือใช้ 800 supply นะโหดมากนะครับ เรียกได้ว่าต้องฟาร์มกันไปแบบยาวๆเลยนะครับ อันนี้คือเลเวลของอุปกรณ์เนาะก็คือ skill อุปกรณ์นะครับ การอัปเกรดอุปกรณ์ก็จะทำให้ skill อุปกรณ์เนี่ยแรงขึ้นนั่นเอง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การเสริมแกร่งของตัวละครนะครับ ทั้ง 4 รูปแบบนะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ จะสนุกกับเกม Alchemy Star นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย